เป็นที่ใจฉันรักมากที่สุดในสามโลกยุงไม่ได้ไต่ไรก็ไม่ได้ตอมแม่จะเลี้ยงมา ถ้าคุณไม่พยายามชี้ชายเสียแล้วก็ <laughs> ศพฉันไปก่อน
โอ๊ย
ทัก เสียงเขาจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
เสียงก็ไม่มีขยันด่าเขาจังเลยเป็นไง
ก็ในบทมันพูดแบบนี้
ไอ้จะพาจะพา
ฉันเพื่อนเล่นคุณเหรอฮะ
ไหนลองร้องเพลงดิแตงโมแตงโมแตงโม
ไม่ใช่จินตลา
คนละคนกันแล้ว
ร้องดีเหรอ
คนละคนก็คนละคนเสร็จ
นี่ฉันเพื่อนเล่นน่ะเหรอฮะ
ช่วยเป็นเพื่อนให้ฉันเล่นหน่อยได้ไหมล่ะ
เอ๊ะออกเหรอ
เอาให้เป็นพระเอกไง
เขาแกล้งฉันเนี่ย ไปเลย
จัดการเลยจัดการให้น้อง
จัดการเลย ทำไมมึงเก่งนักหนาเลยว่าเพื่อนกูเหรอทำไมมึงอะไร
เร็ว ไม่ยอมหรอก
เออจัดการเลยนี่มึงลืมไปแล้วนี่นักมวยเก่าเว้ยนักมวยเก่าเว้ยเออจัดการมันจัดการมัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยว้าว
เก่งนี่ เก่งนะเก่ง
ดีนะ
ทำไม
กูสักไว้ถ้าไม่สักจุกเลยนะกูอะ
พูดสักอะไรไว้อะสักอะไรไว้อะ สัก
มึงนี่ ใจถึงมากไป ถีบอุ๊บวิริยะก็ได้
หัวหน้า
ดีนะเขาสักไอ้นี่ไว้นะข้างหลังอะ
อะไรจากอะไร
ปราสาทดิสนีย์อะ
ไม่ใช่
ยัน
เอ้ยกำไรเท้าใครล่วง
ไม่ใช่ตังหูเขา
ตังหูเขา
มันเหมือนนะมึงดูสินะ
เอาตังหูเขาคืนมา
อือหือ
นี่อะไรเนี่ยว้าวขาอ่อน ขาอ่อน พูดอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
เจ็บเนี่ย
อืม
เขาเป็นผู้หญิงไปให้ให้เกียรติเขาหน่อย
โอ้รูปร่างนี้ก็พาหนีเที่ยว
ขอโทษนะครับ เราเพิ่งเจอกันคุณใจเย็นๆก่อนนะเรามาคุยกันดีๆดีกว่า
นี่
เอาแบบนี้ เราจะขอแนะนำตัวให้คุณผู้หญิงทั้งสามคนได้รู้จัก เราเองให้นามว่ามินทราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์ กษัตริย์แห่งแผ่นดินไทยใต้
พินทา ทำไมชื่อมันคุ้นๆจังเลยอะพี่ คนนี้หรือเปล่าที่เขาว่าว่า ชอบดุๆแล้วก็ชอบสั่งฆ่าคนน่ะ
นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละใช่เลยนะเราว่าแล้วอันตราย
ว่าว่าชื่อคุ้นๆชื่อคุ้นๆเลย
ระวังตัวด้วยระวังตัวนะคนนี้แหละใช่
เออ
รู้จักแล้วใช่ไหม
คือว่า หม่อมฉันไม่รู้ว่า เป็นพระองค์ท่านหม่อมฉันว่าหม่อมฉันมีชื่อว่ามาลัยนะเบค่ะ
มาลัย
ถ้าหากว่า
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
พระองค์ท่านไม่มีอะไรแล้ว
ดูขนาดนั้นพระองค์ท่าน
งั้นพวกหม่อมฉันลาละจ้า
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิ มินทราเจอมาลัยครั้งแรกรู้สึกถูกชะตาตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ
อือหือ
ก็รู้นี่ว่าเราไม่เคยรักใครมาก่อนเลยแต่ว่ามาลัยคือผู้หญิงคนแรก
ใช่
แต่มาลัยเนี่ยได้ยินเขาล่ำลือกัน
มา มา มาทางนี้ครับ ผู้ป่วยอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะให้เขาเล่นลิเกให้เสร็จก่อนนะค่อยมารับไปทีหลัง
โอ้ยแล้วพูดพอพูด
บอกเขารอก่อน
พอพูดถึงแล้วก็เป้าเป้ามาเลย โอ้ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาก็เข้าแล้ว
อะไร รอก่อนไปใจเย็นๆแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปสิอยากไปแล้วเหรอ
นี่ มาลัยเขาไม่เชื่อใจเรามินทราเพราะว่า กลัวว่าเรามินทราน่ะเป็นคนดุร้ายแล้วเราจะทำยังไงมาลัยถึงจะยอมรับรักเรามินทรา
อืม อืม
ทำยังไงดีช่วยหน่อยได้ไหมช่วยจีบหน่อย
เราต้องมองเอามุมอ่อนโยนไปให้เขา
เอามุมอ่อนโยนแล้วเราต้องทำยังไงเราไม่รู้จริงๆเลยเพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาก็ เรียนแต่วิชาเพลงดาบเพลงทวนศึกษาตำรับตำราวิชายุทธ
มุมอ่อนโยนของเราเนี่ย
ของจริง
สื่อสารออกมาง่ายผ่านทางเสียงเพลงพระเจ้าค่ะ
เสียงเพลง
ไปด้วย
<laughs> ให้เขากลับบ้านไป
ถ้าเกิดพูดดังจะขับ
ไม่มั่นใจใช่ไหม จะจีบมาลัยทำยังไงต้องร้องเพลง
ร้องเพลง
ให้ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงจีน
เพลงจีน ได้ได้ แล้วมันยากหรือเปล่าเพลงจีนอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากหันไป
จีบได้แน่นะ
หันไปทางนู้น
ร้องดังๆเลยนะ
มองหน้าเขา
มองหน้าเขา
ทำตาหวานซึ้ง
มองชุดสีส้มนะ อย่าไปมองอีหัวสีส้ม
มองไว้ทำหน้าซึ้งๆแล้วร้องเพลงกันออกมาจากหัวใจ
มึงบ้าเนี่ย ไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมมึงมายืนเคาะอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนี้หลวงพ่อห่มสีดำแล้วเหรอ
ไม่ใช่
พี่เขาพับหน้าผากได้ไงตั้งหลายชั้นน่ะ
ร่องรอยย่นของเขา
เขาสักมา
อ๋อสักเหรอ
เออ ข้างบนน่ะรอยย่นแต่ตรงกลางน่ะรังไข่ของเขา
ใส่เหอะรับไม่ได้ใส่เหอะรับไม่ได้จริง
ตกใจนึกว่าลิ้นชัก หน้าผากนี่
เหมือนเขามีใจให้กูกันอีกแล้ว
พี่ถ้าร้องเพลงจีนไม่ได้เราร้องเพลงญี่ปุ่นใส่เลย
เพลงจีนเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะไม่ไม่ใช่เพลงจีบ
ไม่ใช่เพลงจีนมันเป็นมันเพลงเจ้าเมื่อกี้
นะเพลงเป็นเพลง แต่เป็นเพลงญี่ปุ่นก็ได้มาร้องมาเลยจะได้จีบอะไรเขา
เอาเพลงญี่ปุ่นนะ โตนะโอนมานิสนาโจละโบละมัสนกินสระเลียงสระเมียงสระเมียงเปรย เมียงสามมันกระจะเมียงกระจะโอน
ห้า
เมียงสามเรกรมตรา
นี่มันตรา
อังอังอังโตเตมนาอิสุกิโจ
โดละเอมอน
ละเอ
มึงบ้าป่ะโดเรมอนไหนมีเมียพระสะโอยด้วย
ทำนองได้ว่าแต่เนื้อไม่ใช่
อ้าว โดเรมอนเสกของจากในกระเป๋าเป็นเมียงปลา
เฮ้ยเมียพระนี่เมียพุทธนี่
เมียงประเผา
เมียงปลาเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด
เมียงประประเพรา
โอ๊ย
โอ้
ไปกินประเพรา
ไม่ใช่
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจีบให้ดูก็ได้กัน
เดี๋ยวจีบให้ดู
ใช่
เลือกดีๆเลือกดีๆมีสองคน
มีเสือสองคนให้เลือก
เออ เดี๋ยว
โอ้โหงานบวชเนี่ยมันสนุกอย่างนี้เองนะพี่น้อง โอ้ โจจ้าโจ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  เฮ้ย ว้าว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  ไอ้นั่นเขามันอยู่คนเดียวกันเลยกันน่ะ
อ้าว โอ้โห
อันนั่งนั่งเลยนะ
ใหญ่
ผู้ใหญ่มากับหลวงพ่อคูณเลยเว้ย ผู้ใหญ่โอ้โหไม่ได้ใส่
โอ้ผู้ใหญ่ถอดไว้ข้างล่างก็ได้จะขึ้นมาบนบ้านทำไมล่ะผู้ใหญ่
ไม่ได้แล้วครับ วัตถุมันเจริญขึ้นจิตใจคนเราเนี่ยมันต่ำลง
อืม
เมื่อวานก็สามคู่
หาย
เอาของเขามาครับ
จะมาเอาที่งานนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่บ้านเขามาช่วยงาน
อ๋อจ้ะจ้ะเอ๊
โอ้โห โอ้โหแต่งตัวหลีกเลี่ยงแม่น่าดูเลย <laughs> แม่บอกอย่าให้ใส่เกงรัดๆนะ เออมึงแต่งตัวดิ
เป็นไงเป็นไง
เออ
เป็นไง
ใช่ใช่ใช่ตัวจริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ขอคุยหน่อย
ไงหลีกเลี่ยงเป็นไง แม่ไม่ชอบเก่งรัด
สวัสดีครับ
ทิ้งเลย
สวัสดีครับ
เอาดีว่าไง
เออใช่อาจารย์ที่อยู่ในโซเชียลไหม
ใครอะมึงหมายถึงใครอะ
อาจารย์เบียร์ไง
ใครเบียร์ไหน
อาจารย์ไงที่แบบว่าสอนเออธรรมะอะไรเงี้ย
ใครนี่ใคร
ก็มาอาจารย์ไง
อ๋อเมียเมีย
เนี่ย
ใช่ใช่อาจารย์เบียร์
อันนี้เบียร์อันนี้เมีย
อันนี้เบลอาจารย์เบล
อาจารย์เบียร์เบลเหรอ โอ้โหมาลงมามา
อะไรอ่ะคนตื่นนอน ถ้าตื่นพร้อมเมียแล้วไม่ได้ตัดผมอะไรนะ
อะไร มึงมึงรู้มาจากไหน มึงรู้มาจากไหนใครบอกมึง มึงใครใครบอกมึงเรื่องนี้ใครบอกมึง
เอากูยืนอยู่เนี่ยเอา
มึงบอกมันเหรอ
บอกอะไรอาจารย์ผมยังไม่ได้คุยอะไรเลย
ตัดแล้วไง จะกะว่าจะตื่นไปตัดผม แล้วทีนี้ตื่นพร้อมเมีย
เออ
ก็เลยยาวเลยทีนี้ผมเผ้าไม่ได้ตัดเลยทีนี้
เมียชวนทำกับข้าวอะสิ
เหี้ยรู้เลยไม่ได้แล้วก่อน เหี้ยรู้เลยไม่ได้
มาไงจะไปตัดผมไม่ไปตัดเมียจูงเอาไว้เข้าห้องเลย
ใช่เดี๋ยวก่อน
เหี้ยปากไม่ดี จะคุยกับกู อ้าวสวัสดีเจ้าภาพสวัสดีอ้าว
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ้าวหมอมาแล้ว
โอ้โห ดีใจมากเลยลุงทรงที่จะบวชเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
พอหน้าสิงห์ไพร
หนวดเขาไม่โกนละคิ้วเขา
ลุงทรงไหนแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาจะโกน
อ๋อยังไม่ถึงเวลา
เออ
อ่าเอาสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
โอ้เจ้าภาพงานใหญ่โต
มาตรงเวลาดิครับ
เอออ้าว
อ้าวสวัสดี
อ้าว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
จ้า พ่อหมอที่ฉันไปติดต่อที่บ้านใช่ไหมจ้า
อาชาย
อ๋อเออพ่อหมอนี้ได้เวลาแล้วจ้ะใกล้แล้วนะจะฉันจะบวชลูก
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอมาทำงานนี้จ้ะ
เฮ้ยงานนี้งานนี้
หมอจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมล่ะ
ฉันไปหาหมอวางมัดจำไปแล้วด้วย
ผมก็รับเงินมาแล้วไง
อ้าวก็ฉันก็ไปหาหมอที่บ้านหมอก็ตกลงแล้ว
เขาก็ไปหามาได้ก่อนคุณมาจัดพร้อมกันได้ยังไงเรา
ไม่ผมไปก่อน
อ่ะฉันไปที่หลังก่อนนะหมอ
ผมไปก่อนผมจัดวันไหนเดือนแปดขึ้นแปดค่ำ
อ่ะเดินแปดขึ้นแปดข้าม
ฉันจัดขึ้นแปดค่ำเดือนแปด
ผมบ่ายโมงตรงบวช
นี่ฉันบวชสิบสามนาฬิกาเนี่ย
มันก็ไม่ตรงกันนะ
เอาแล้วทำไงอะรับงานซ้อนเนี่ย
หมอ
โอ้โห
ฉันไม่ยอมจริงๆด้วยนะหมอจะมาปฏิเสธงานฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
เอางี้ใจเย็นนะงานงานคือคุณนาคเป็นไงมีพ่อไหม
ใช่ก็ที่ฉันบอกหมอไงว่าพ่อนาคน่ะพ่อตาย
องค์นี้
นาคพ่อตาย
แม่ตาย
พ่อนาคพ่อตาย
องค์นี้แม่ตาย
พ่อตาย
ใจเย็นนะ ถ้าคุณโต้กันอย่างเงี้ยหมอว่าพ่อแม่หมอตายแน่ ใจเย็นค่อยๆเคลียร์กันเอาอย่างนี้คุณบวชใต้ถุน
จ้า
คุณบวชบนบ้าน
บนบ้าน
เดี๋ยวหมอนั่งทำขวัญแม่งตรงหัวกระไดเนี่ยเนี่ย
ทำได้แน่นะ
เอาได้สิหมอรู้หมอเรียนมา
เออ
ให้ได้นะให้ได้นะ
ขออนุญาตเอาออกนะมันเลือดไม่เดิน เอาอย่างนี้เดี๋ยวใจเย็นนะเจ้าภาพจ๋า
ครับผม
งานคุณใหญ่โตจังเลย
ครับ
เลี้ยงอะไรบ้างเนี่ย
โต๊ะจีนสามพันกว่าโต๊ะ
สามพันกว่าโต๊ะ
ครับผมโต๊ะราคาห้าพันกว่าบาท
โต๊ะ อุ้ยโต๊ะละห้าพันกว่าบาท
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาเลี้ยงอะไรบ้างเนี่ย
ผัดถั่วงอก
โต๊ะละห้าพันสามพันกว่าโต๊ะ
ครับอาหารที่คีนกินผัก
มึงเอาถั่วงอก
ครับ
อ่าแล้ว
ของหวาน
อะไรฮะ
ของหวานนี่น้ำตาลปี๊บกวน
น้ำตาลปี๊บกวน
ครับผม
ใจเย็นนะ
ครับ
งานข้างล่างปูเสือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โต๊ะจีนโต๊ะละห้าพัน ให้แดกถั่วงอก นี่งานปูเสือเดี๋ยวถามก่อน เจ๊จ๋า
ว่ายังไงจ้า
ปูเสือเหรอเนี่ย
จ้ะ
คนจนนะโน้
จ้ะฉันไม่ได้มีกับข้าวอะไรเยอะแยะหรอกจ้ะ
ไม่เป็นไรหมอเห็นใจเดี๋ยวหมอจะช่วยงานถามหน่อยเลี้ยงอะไรบ้างในงานปูเสือเนี่ย
เหรอมีกับข้าวอย่างเดียวจ้ะ
อย่างเดียวอ๋อไม่เป็นไร
จ้ะกระเพาะปลาหูฉลามจ้ะ
กระเพาะปลาหูฉลาม
จ้ะ
มีของหวานไหมจ๊ะ
มีจะมี
อะไรจ๊ะ
รังนกแท้จากเยาวราชจ้ะ
รังนกแท้
จ้ะ
กระเพาะปลาหูฉลาม งานนี้ปูเสือล่อกระเพาะปลา ไอ้นั่นโต๊ะจีนแดกถุง เดี๋ยวหมอช่วยงานสามวัน
นะจ๊ะ
ช่วยเอากระเพาะปลาให้หมอหน่อย
ได้จ้ะได้จ้ะ
ไม่เอาไม่เอากระเพาะไม่เอาแล้ว
เอาอะไรจ๊ะ
เอาฉลาม หูก็ไม่เอานะ
ไม่เอาหูด้วย
แล้วก็ของหวานลังนกใช่ไหม
จ้ะ
ไม่เอาลังเอานกได้ไหม
เนี่ย
เอาลูกตานกมาให้เมียหมอนะ
อ๋อได้จ้ะ
ครับผมอาจจะพร้อมแล้ว ขอเชิญใบสีทางฝั่งนี้เลย
ไอ้หนูไปเอาใบสีมาลูกไป
หนูเอาใบสีมาสิลูก
ใบสี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอรับรางวัลแป๊บหนึ่ง
เอาไปสีมามาตรงนี้นี่นี่มาอยู่นี่
ป่าป่าป่าไปตีไปเลย